สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ เกมของเขมรที่ต้องบีบให้ตระกูลชินรีบเปิดด่านด่วน ไม่เช่นนั้นจะแฉทุกเรื่องของทักษิณกับคนในตระกูลชินทั้งหมด เพื่อแลกกับคนเขมรที่กำลังจะอดตายกันทั้งประเทศ ปัจจุบันพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่มีนายกรัฐมนตรีอยู่ถึงสามคน คือ หนึ่ง ทักษิณชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีตัวจริง ที่เป็นคนกำหนดทุกนโยบายและควบคุมพรรคการเมืองฝ่ายร่วมรัฐบาล และอำนาจการสั่งการทั้งหมดในรัฐบาลก็คือทักษิณชินวัตร สอง แพทองธารชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีเงาของทักษิณ แม้จะถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ก็ยังมีอำนาจควบคุมพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล แม้จะมีตำแหน่งแค่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมก็ตาม สาม ภูมิธรรมเวชยชัย คือนายกรัฐมนตรีข้าทาสในเรือนเบี้ย นั่งตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่คอยฟังคำสั่งของคนในตระกูลชินเท่านั้น มาดูกันว่า ไทยจะยอมเปิดด่านตามคำสั่งของเขมรกันหรือไม่ แต่มีโอกาสสูงมากที่ไทยจะยอมเปิดด่านตามคำสั่งของเขมร เพราะเขมรจะออกมาแฉแค่ทักษิณกับคนในตระกูลชินเท่านั้น แต่ทักษิณถ้าถูกบีบมากก็จะออกมาแฉความจริงต่อกลุ่มร่วมขบวนการ ที่มีระดับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นในประเทศไทยที่ล้วนมีส่วนพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมทางไซเบอร์ร่วมกันกับเขมรและเมียนมา ที่อาจจำใจต้องยอมทำตามทักษิณไม่เช่นนั้นฮุนมาเน็ตผู้นำเขมรจะกล้าออกมาประกาศสั่งให้ไทยต้องรีบเปิดด่านตามเงื่อนไขของตนทำไม ปัญหาของประเทศไทยคือมันมีมาเฟียตัวพ่ออยู่หลายก๊กหลายกลุ่ม ที่ล้วนมีผลประโยชน์พัวพันกันไปหมด ไม่งั้นจะมีใครหน้าไหนที่จะยอมให้ทักษิณออกมาพูดกลางและทำตัวเป็นเจ้าพ่อมาเฟียใหญ่ในประเทศไทยได้นานมาจนถึงตอนนี้ ที่คนไทยต้องมานั่งหวอกันและอุทานว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ทำได้ด้วยหรือนี่ ถึงบอกว่ายากมากที่คิดจะโค่นล้มระบอบทักษิณแบบถอนรากถอนโคน เพราะใบเสร็จการจ่ายเงินล้วนมีหลักฐาน พร้อมจะนำมาแฉความจริงกันทั้งหมด มันจึงต้องค่อยๆเล่นเกมแบบอืดอาดและต้องวางแผนกันใหม่ในทุกวันไม่ทันใจคนไทยทั้งประเทศอย่างแน่นอน แพทองธารคุกสิบปีคดีความมั่นคงของชาติ ทักษิณคุกสิบปีคดีป่วยทิพย์คดีครอบงำพรรคการเมืองคดีมหนึ่งหนึ่งสองคดีเก่าจากการฉ้อโกงยุบพรรคเพื่อไทยความผิดชัดเจน ทั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการพรรค ความผิดต่อความมั่นคงและมีเจตนาให้ทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทย และบุคคลภายนอกที่มีคดีอาญาแต่มีพฤติกรรมเข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมืองและมีส่วนได้เสียต่อกิจกรรมทางการเมืองปปช.จะชี้มูลความผิดต่อคดีความมั่นคงและในตอนนี้ปปช.ก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ไต่สวนจริยธรรมแพทองธารในคดีคลิปเสียงกับฮุนเซน และกกต.จะเป็นผู้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อพฤติกรรมของหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยต่อพฤติกรรมในการเจตนาปล่อยให้ทักษิณที่เข้ามาครอบงำพรรคและเข้ามาบริหารพรรคและมีส่วนได้ส่วนเสียในทางการเมืองเพื่อยุบพรรคเพื่อไทย ทั้งหมดคือการสิ้นสุดลงของอำนาจทางการเมืองของตระกูลชินที่มีระยะเวลากว่า ยี่สิบสี่ ปี ที่ทำให้การเมืองในประเทศชาติไม่เคยสงบสุขและเต็มไปด้วยความขัดแย้งของคนในชาติ คดีติดคุกไม่รอลงอาญาทั้งทักษิณและแพทองธารรวมไปถึงการหนีออกนอกประเทศแบบถาวรของยิ่งลักษณ์ชินวัตรในระยะเวลายาวนาน เพื่อตัดปัญหาอำนาจเชื้อไฟให้มอดดับสนิทลงต่อประเด็นของภาคประชาชนบางกลุ่ม ที่แยกแยะความถูกผิดทางการเมืองไม่ออกและยังมีความรักและศรัทธาต่อตระกูลชินโดยไม่เคยสนใจว่า ตระกูลนี้จะกระทำผิดแบบไหนก็ตามถือเป็นความผิดพลาดและล้มเหลวที่สุด ต่อการเมืองการปกครองที่ยังไม่สามารถสร้างรัฐธรรมนูญการปกครองให้เหมาะสมกับคนในชาติได้ในตอนนี้ ปัญหาเรื่องภาษีการส่งออกและการตัดท่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนเจ้าสัวไทยผ่านนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ผูกขาดกับผลประโยชน์ระหว่างกันมานาน จะกลายเป็นเรื่องในภาคของกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ ที่มีอำนาจผูกขาดเศรษฐกิจและการเมืองไทยมานานกว่า สามสิบ ปี ที่ได้ทำลายระบบรากฐานสำคัญของประเทศชาติทั้งการเมืองการปกครองที่ผิดเพี้ยนและใช้ให้อำนาจรัฐออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ให้ตนเอง ทั้งทำลายภาคธุรกิจเสรีของประชาชน โดยการผูกขาดธุรกิจเสรีทางการค้าที่สำคัญของคนในชาติ จนทำให้ประเทศชาติไม่สามารถพัฒนาคุณภาพความสามารถในการแข่งขันการค้าอย่างเสรีภายในและส่งออกได้ รวมไปถึงเป็นแหล่งเงินทุนขนาดใหญ่ที่สุดที่สนับสนุนทุกพรรคการเมืองเพื่อผลประโยชน์ทางการค้าของตนเอง ทำลายพรรคการเมืองและตระกูลผูกขาดอำนาจที่สร้างความวุ่นวายและมีเจตนาทำลายโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมในประเทศชาติแบบถอนรากถอนโคน ทำลายกลุ่มทุนอำนาจที่ใช้พรรคการเมืองและตระกูลนักการเมืองที่ผูกขาดอำนาจผ่านสภาเพื่อออกนโยบายเอื้อผลประโยชน์ผูกขาดให้กับตนเอง ระยะเวลาสิบปีพอดีนานพอที่จะทำให้คนไทยบางกลุ่มหลงลืมอำนาจผูกขาดที่เสพติดกันมานาน เมื่อรัฐธรรมนูญการปกครองฉบับใหม่และการเมืองในรูปแบบใหม่ที่ตรงใจภาคประชาชนที่สุดได้ถูกนำมาใช้ นี่คือโมเดลรักษาโรคที่เป็นต้นเหตุทั้งหมดของการเมืองน้ำเน่าในประเทศไทยปัจจุบัน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty